Beta glucan นะครับตามงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่ามันกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้ผ่าน NK cell และ macrophage ตัว 2 ตัวนี้นะมันคล้ายๆเป็นตำรวจนี่แหละที่มันไปดักจับเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติ นะครับนอกจากนั้นมันก็ไปกระตุ้นภูมิของเราผ่านพวก B cell และ T cell ซึ่งมันเป็นเม็ดเลือดขาวเหมือนกันนะครับมันช่วยดักจับตรงนี้นี่แหละนะครับซึ่งที่น่าสนใจของ beta glucan คือมันมีการทดลองในคนจริง ๆ แล้วนะครับเท่าที่อ่านมามีแค่งานวิจัยเดียว นะครับเขาเอาคนไข้ที่เป็นมะเร็งทางเดินอาหารนะครับที่ดื้อต่อการให้เคมีบำบัดขั้นแรก คือปกติคนดื้อเคมีบำบัดขั้นแรกใช่ไหมฮะก็จะถูก ไปให้เคมีบำบัดขั้น 2 ทีนี้เขาแบ่งคนเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งได้เคมีบำบัด ขั้น2นี่แหละบวกกับ beta glucan อีกกลุ่มหนึ่งได้แค่เคมีบำบัด นะครับเขาพบว่าผลการตอบสนองของคนที่กลุ่มแรกเนี่ย ตอบสนองดีกว่า 2 เท่าเทียบกับคนที่กลุ่มที่2นะครับแปลว่ามันอาจจะช่วยนะครับในคนไข้ที่เป็นมะเร็งทางเดินอาหารที่ดื้อต่อเคมีบำบัดขั้นแรก นะครับ